บอกว่าพ่อเห็นอะไรอยู่แถวๆนี้ก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย นี่มันคืออะไรอะ แล้วมีทุงทุงทุงเดินลุยน้ำมาด้วยเจ้าเปา ไปแล้วล่ะ นี่เร็วบอมบาร์ดิโดบินมาแล้ว เฮ้ยเจ้าเปาไม่รู้ตัวครับ เฮ้ยมันตามเจ้าเปาไปแล้ว เร็วเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเจ้าเปาปีนหน้าผาหนีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ที่ภูพันตา
นี่วันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับนี่ภูพันตาครับเพื่อนๆจังหวัดราชบุรีครับไปเดี๋ยวพาเจ้าเปาไปสำรวจนะครับคือวันนี้เราจะไปหาอาหารกินกันนะครับอาหารเราอะอยู่ในไร่เลยนะ จริงตอนนี้ก็คือเราจะต้องไปหาอาหารกินแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิวก่อนนะครับ นะมีไร่สับปะรดตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาสับปะรดกินกัน <laughs> ก็อยู่ตรงนี้นะร้านสวยมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูดินี่ผมว่าถ่ายมาให้ดูนะอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่โหดูวิวดิ โอ้ยวิวแบบหลักล้านนะจริง โอ้ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นไร่สับปะรดนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีสับปะรดให้เรากินไหมสนใจไหม เออสนใจไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนไปถ่ายตรงป้ายกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูตรงป้ายกันว่าตรงป้ายสวยแค่ไหน ภูเขาสวยมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ไร่สับปะรดนี่คือแบบเป็นแถวเป็นแนวมาเลยอ่ะ ก็มีรถให้เราขับเล่นด้วยนะครับเนี่ยนี่ไง มีอยู่5 คันเนี่ย เอาคันไหนอ่ะ โอเคขี่คันใหญ่สุดไปเลย นี่มันปูน ป้ายเขานะครับเป็นจุดเช็คอิน ไปดูกันครับโห แดดโหดเหมือนโกดเจ้าเปา น่าจะได้นะ
ชิงช้าสีฟ้า
โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นี่เดี๋ยวให้เจ้าเปานั่งถ่ายรูปตรงนี้นะ ป้ายภูพันตา นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย นี่เป็นไงล่ะเพื่อนๆยังสวยอ่ะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูตรงข้างใต้ตรงนู้นนะครับมันมีชิงช้าเล็กๆอยู่อัน เอาไปตรงนู้นก่อนเหรอเอาไปดูต้นสับปะรดก่อนใช่ไหม ลมแรงมากเลยนะลมแรงแบบบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตรงโซนสโตนเฮนจ์ตรงนี้มีหินเต็มไปหมด อ๋ออันนี้คือเป้าตรงเนี้ย มันเป็นที่นั่งล้อมวงเห็นไหมเขาจะมีโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่นี้ ใช่ <laughs> นะโอเคใช่ใช่ต้องตัวใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าโต๊ะมันใหญ่มากครับโอ้แบบวิวสวยมากจริงนะเพื่อนๆ โอ้โหได้ยินเสียงไหมเสียงลมอ่ะอย่างแรงอ่ะ โอเคครับ ดูความแรงของลมนะใช่ไหม ลมแบบพัดแบบแรงมาก โอเคโอเค ตอนนี้เราใกล้จะถึงไร่สับปะรดแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ นี่ก็คือ ที่ที่เราจะมาหาของกินกัน แต่มันจะมีสักอันหนึ่งนะให้เจ้าเปาได้กินครับ มีไหมอ๋อคืออันนี้มันยังใหม่อยู่นะเพื่อนๆยังไม่มีครับ เดี๋ยวจะเล็งให้ดูอะ
บ้านเราปลูกแล้วแหละแต่นานมาก
ใช่เป็นปีแล้วยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเพื่อมันมีสักอันหนึ่งครับ เพื่อนๆช่วยกันเล็งนะ มันจะโผล่ขึ้นมาเลยครับ เป็นรูปสับปะรดเลย แสดงว่าไร่ตรงนี้ก็คือเพิ่งจะปลูกครับ มันยังไม่มีสับปะรดออกมาเลยสักอันหนึ่งครับ เดี๋ยวพ่อดูใกล้ๆกัน อ๋อไม่มีเลยครับเพื่อนๆ โหสงสัยวันนี้เราจะต้อง ไปหาอย่างอื่นกินกันแล้วแหละเจ้าเปา เฮ้ยเจ้าเปาบอมบาร์ดิดกบินมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาไม่รู้ตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันบินผ่านไปเลยครับเพื่อนๆ กลับไปนึกว่าแบบจะโดนซะแล้ว รอดหรือจะล่วงหรือจะกิ้ง โอเคครับเลาะไปตามป่าเขาลำเนาไพร <laughs> ถ้ากลิ้งตกมานี่เพื่อนหากันกระจายเลยนะ เกือบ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  ที่บอกว่าถ้าเจ้าเปากลิ้งตกมานี่คือขำกันเลยนะขำกันรอเลยเพื่อนๆเกือบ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 แล้ว เออเอาไงเอาไง เพื่อนๆรอขำกันได้เลยนะครับ มีตกแน่นอนมีตกแน่นอน เอาละครับตอนนี้เริ่มรกแล้วครับ ที่เราเห็นนี้จะเป็นหญ้าคานะครับ ตามเจ้าเปาไปครับ แล้ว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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเค โอ้ยรอดไปครับหนีหนีหนีไม่มาทางนี้หนีดีกว่า โอเคครับไป เดี๋ยวเราไปตรงชิงช้านะครับเดี๋ยวเจ้าเปาเดินด้านบนนะคุณพ่อเดินด้านล่าง อ่ะโอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปตรงชิงช้าสีฟ้าตรงนี้กัน อย่าเดินแรงนะอย่าเดินแรงนะ บอกแล้วว่าเพื่อนๆรอขำกันอยู่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะตก แล้วเดี๋ยวดิ ไม่รู้ว่าใครจะโดนขำกันแน่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับก็คือรอบเนี่ยเป็นภูเขาหมดเลยครับ บรรยากาศดีมาก อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ไม่ได้ <laughs> พอนั่งด้วยดิ พอนั่งด้วย ทำไมอ่ะ ได้ บรรยากาศดี บรรยากาศดีคือร้อนดีมาก คือร้านเขาว่าอยู่บนเนินเขานะครับ เวลามาก็ต้องขับขึ้นมาบนเนินเขา แล้วก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆคือตอนนี้เราเหมือนจะเจอเป้าหมายใหม่นะ ที่แบบว่ามีโอกาสจะมีลูกสับปะรดได้ เราก็เลยพาเจ้าเปาไปครับ นี่ ผ่านทุ่งนาอันแห้งแล้ง นี่เจ้าเปาสงสัยว่าอันนี้คืออะไรครับนี่เพื่อนๆ แต่ว่าคุณพ่อก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันเหมือนเป็นรากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหม มันเป็นมัดแข็งๆเนี่ยครับ เนี่ยก็คือมีเต็มเลยนะเพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันคืออะไรนี่ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหม พอเราเดินมาเรื่อยๆมันก็จะเจออีกครับเนี่ย เป็นมัดๆแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ โอเคครับโดนเจ้าเปาไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูดงสับปะรดอันใหม่ที่เราคิดว่าอาจจะมี คือต้นสับปะรดฝั่งนี้จะดูต้นใหญ่กว่านะครับเราก็เลยคิดว่า อาจจะมีผลให้เพื่อนๆดูได้ หาสิ มีไหมอันนี้ต้นใหญ่จริงครับ ต้นลูกสับปะรดมันจะโผล่ออกมาจากตรงกลางเลยครับ ถ้ามันมีผลแล้วนะครับ กำลังเดินหาอยู่ มีไหม มันยังไม่ถึงเวลาออกครับเพื่อนๆน่าจะปลูกค่อนข้างใหม่อยู่ ไม่มีเลยครับไม่มี อุ้ยแย่แล้วครับเจ้าเปา เฮ้ยเฮ้ยทุงทุงทุงเดินตามหลังเจ้าเปาไปครับ เร็วโอ้เจ้าเปายังไม่รู้ตัวครับ เร็วเฮ้ยมันตามเจ้าเปาไปแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาปีนหน้าผาหนีครับ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่จะ ใกล้ถึงเจ้าเปาแล้ว เฮ้ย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 เร็วมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย รอด
เราอยู่ที่หมา
ไม่ใช่ อันนี้มันหนุมานวันนี้เราอยู่กันที่บ้านนกมาร์เก็ตครับ ซึ่งจะเป็นตลาด อ๋อมีน้องหมาด้วย
หนูไม่ได้
อ๋อพ่อนึกว่าพูดถึงตัวนี้อ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปนะครับก็คือเราจอดรถฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ
จะทำความสะอาดในที่นี่นะคะ
โอเคครับดีมากไม่ใช่ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับในบ้านนก มาร์เก็ตครับนี่ เดี๋ยวจะดูว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับไปตามเจ้าเปาไปครับโอเคครับ ตอนนี้เรามาในโซนที่เป็นฝั่งตลาดนะครับนี่ร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายไปเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับดูว่ามีร้านอะไรกันบ้าง
เป็นไข่ก่อนก็ได้
นะครับ นี่อันนี้ก็จะมีพวกผักผลไม้มีร้านน้ำนะครับมีร้านไอศครีมด้วย เห็นไหม นี่มีข้าวคลุกกะปิครับห่อหมกปลาช่อน นี่โอ้โหขนมของกินเยอะเลยครับ อ่ะไปครับไปดู มีร้านอย่างอื่นอีกนะครับอันนี้ ผัดไทย หอยทอดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสนใจไหมมีขนมเบื้องด้วยครับ ข้าวขาหมู
เขาบอกให้
ขนมใส่ไส้ นี่เราก็จะมีพวกเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับกระจุกกระจิกน่ารัก
อันนี้สวยแม่
เออใช่อันนี้มีเพชรด้วย แล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องสาน นี่สวยมาก แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าด้วยนะครับ กระเป๋าเยอะแยะเลยครับ นี่กระเป๋าผ้า นี่คุณแม่ได้มาแล้วนะครับ เป็นกำไลนะครับ หินเกล็ดมังกร
อันนี้สวย
แล้วก็จะมีแหวนเล็กๆแบบนี้ครับ สวยมาก ไหน
แหวนก็หินจริงหมดค่ะ
นี่เจ้าเปาเลือกเพลินเลย
หินลายวัว
นี่มีลายวัวด้วยใช่ไหม นี่อันนี้ก็จะมีกระเป๋าถักแบบนี้ครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อผ้า นี่อันนี้จะเป็นจุดแลกของรางวัลนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำกิจกรรมซื้อของครบ 300 บวกเงิน 50 บาท ก็สามารถไปทำกิจกรรมได้ ถ้าครบ 500 นี่ไปนวดฟรีครับ ครบ 800 นี่เราจะได้ไปหมุนวงล้อครับเพื่อน นี่เราก็จะมีกดไลค์กดแชร์ครับ แจกของรางวัลด้วย นี่ อันนี้ต้องซื้อครบ 800 แล้วจะได้หมุนครับ นี่แล้วเขาก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นดนตรีสดนะครับ นี่นั่งชิลๆไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอาหารกันครับคุณแม่ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านสปาเกตตี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ไปไล่ดูต่อครับ โอ้มีขนมปัง ขนมเยอะแยะเลยครับ อันนี้จะเป็นขนมจีนยักษ์ซาลาเปา ไอศครีมก็มีครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ มีร้านน้ำ มีร้านเครปด้วยตรงนี้ครับ โอ้ราคาเครปก็ไม่แพงครับ มีร้านลูกชิ้น ขนมจีนน้ำยา แล้วก็จะมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับเพื่อนๆแล้วก็มีขนม กล้วยปิ้งครับกล้วยปิ้ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสะเต๊ะนะครับ ร้านส้มตำนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวราดแกงครับ แล้วก็ข้าวไก่ นี่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งริมน้ำนะครับ ก็มีโต๊ะให้สามารถไหนเรือ เรือที่ไหนเรา ไม่ใช่เรือ ไหนไหนไหนเปาเรืออยู่ตรงไหน มาดูดิเปามาดูตรงนี้ดิ แต่ว่าพ่อเห็นอะไรอยู่แถวๆนี้ก็ไม่รู้ บอกว่าพ่อเห็นอะไรอยู่แถวๆนี้ก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย นี่มันคืออะไรอะ
มันก็เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยเหมือนเดิมอะแต่ว่าดูแขนมันดิ
เห็นว่าชิเพนเหมือนเดิม
มันเป็นชิมแปนซีนะแต่หัวมันเป็นบอมบาร์ดิโตอ๋อโอเคโอเคโอเค ไปโอเคครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งริมน้ำนะครับ ก็สามารถมาเดินได้นี่ บ้านนกมาร์เก็ตครับ ไปขึ้นเรือกันไปเร็ว ว้าว โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ศาลาริมน้ำกันครับ เฮ้ยอันนี้มันคือตัวอะไรอะ อ๋อไม่ใช่เป็นหลอดไฟ อ๋อเป็นหลอดไฟเราก็หมุนได้ครับเพื่อน
พลังงานหรือเปล่า
ๆนี่คือหลอดไฟมันดูเหมือนล้าวๆยังไงไม่รู้นะดูดิ อ๋อโอเคโอเคไป เฮ้ยมีหลายอันนะอันนี้เป็นคล้ายๆเปลือกเอ้ยเป็นบอลลูน เปลือกหอย หมุนได้หมุนได้ นี่ไปตรงศาลาริมน้ำกันครับเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ ใช่ตอนนี้เรามารอเรืออยู่ที่ริมสระน้ำนะครับนี่โหดูบรรยากาศดิ นะครับอุ๊ย พอได้ยินเสียงอะไรดังกึกอีกแล้ว อุ๊ย อะไรเนี่ย
ตัวเดิมอีกแล้ว
<laughs> อะไรเหรออันนี้ตัวเดิมเหรอ
ดู
เฮ้ยเรามีตัวนี้แล้วเหรอ อ๋อแต่ว่ามันตัวเล็กกว่าเดิมเพื่อนๆแต่มันคล้ายๆกับของเดิม โอเคไปตอนนี้เรือมาถึงแล้วนะครับไม่ใช่อันนี้มันผักตบชวา
ทำไมมันลอยได้
ใช่ครับก็คือผักตบเนี่ยมันจะมีปองๆอยู่เห็นไหมเจ้าเปา มันลอยน้ำได้เนี่ยดูข้างๆเนี่ยดูใกล้ๆเราเนี่ย ผักตบชวาลอยไปเรื่อยๆครับ
โอ้ดูนู่น
โอ้โหนู้นมาอันใหญ่ครับ
นู่นมาเป็นรัวๆเลย
เออใช่ใช่
แบบตรงศาลาสีน้ำตาลนั่นน่ะเดี๋ยวหนูซูมให้
นี่ไงพอเห็นนี่เพื่อน
ไม่ใช่ศาลาสีขาวอีกหนึ่งน้ำตาลน่ะ
ใช่ใช่มากันเป็นพวนเลยอะ
พอซูมให้เพื่อนๆดูดิ
นี่พอสูบไปแล้วครับ
เนี่ยหนูซูม
นี่
ไม่ อันนี้ตรงนี้
อ๋ออันนี้อันใหญ่อันนี้อันใหญ่
ตรง
มาเป็นอันใหญ่ครับเพื่อนๆใช่ใช่อุ้ย
เยอะๆเลย
แล้วมีทุงเดินลุยน้ำมาด้วยเจ้าเผา ไปแล้วล่ะ นี่เร็ว ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน อันนี้คืออะไรเขาวงกตเหรอเอาไปพาเพื่อนๆเข้าไปครับ โอ้อันนี้คือเขาวงกตครับเขาวงกตหลากสี นี่เรามาสีเหลืองแล้ว สีเหลือง เสร็จแล้วเราก็ไปต่อครับสีแดง สีแดงไล่มาโอ้แล้วก็ทะลุออกมาครับ โอ้ เป็นกำแพงกระป๋องน้ำแล้วอันนี้นี่จะเป็นฝาขวดนะเพื่อนๆเป็นฝาขวดดูเดี๋ยวให้เจ้าเปายืนดู นี่อันนี้เป็นของรีไซเคิลนะครับอ่ะเจ้าเปาก็กลับเข้าไปที่ทางเหมือนเดิมครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำเวิร์กช็อปกันครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้เรามาฝั่งที่เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กนะครับ นี่ อ๋อมีสนามเด็กเล่นนะครับมีสนามเด็กโอเคครับหลังจากเราซื้ออาหารครบ300นะครับเราก็ไปแลกคูปองมานะครับคูปองนี้แลกบริเวณที่จุดรับแลกของรางวัลครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำ DIY สีเทียนจากดินธรรมชาติกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทำสีเทียนจากดินธรรมชาติกันครับเพื่อนๆ ไปครับตามเจ้าเปาไปก็อันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำสีเทียนนะครับจากดินธรรมชาติกันก่อนนี่นะเจ้าเปาเลือกเป็นสีน้ำตาล สีแดงแล้วก็
ซื้อว่ามันจะเป็นสีเขียว
อันนี้มันบอกว่าเป็น yellow ครับเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นสีเขียวนะแต่เดี๋ยวมันจะเป็นสีเหลืองได้ไงเนี่ย นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าเปาก็จะได้ paint กระถางแบบนี้ครับเปิดฝา โอเคครับพี่เขาบอกว่า ให้ใส่ไปแค่5ช้อนครับเจ้าเปาอันแรกเป็นสีน้ำตาลก่อนครับ5ช้อนนะครับ
เจอเอาเล็กๆหน่อย
เอาเต็มเต็มช้อนนี่เต็มเต็มเลยโอเคโอเคลงไป
นี่นะ หนึ่ง
1โอ้โหพอลงไปแล้วเป็นแบบนี้เพื่อนๆถัดไปครับ2
สามเลยนะ
3
สี่
4 5โอเคพอใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่เขาบอกให้เอาไม้คนครับ
จริงๆโอ้ยร้อนจัง
คนโอ้โหแสดงว่ามันน่าจะทำปฏิกิริยาบางอย่างครับ นี่เอาคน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 เข้าไป คนจุ๊บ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  อันนี้น่าจะเป็นสีแรกของเจ้าเปาครับเป็นสีน้ำตาลครับ
จะระบายอะไรอ่ะ
ไม่อันนี้เขาทำให้เราเอากลับบ้านได้เลยเจ้าเปา
น้ำเนี่ยนะ
ไม่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของแข็งครับ คนให้มันเข้ากันก่อนไปครับจะเป็นสีที่2ครับสีแดงครับ ตักลงไปครับ
กี่ห้าช้อนอ่ะ
5ช้อนนะครับ
หนึ่ง
1ครับ โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แล้ว
อันถัดมาครับ
สอง
2ครับโอ้โหเต็มเต็มอันนี้เต็มเต็มเต็มไหม
มันเป็นก้อนอะ
เดี๋ยวคนดิเอาเรื่องตักให้ครบก็แล้ว
สาม
3
มันเริ่มเป็นก้อนเลย
เอาเดินไปต่อ มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นเอาแล้วอันที่4ครับ
สี่
4แล้วก็สุดท้ายครับ5โอเคหลังจากนั้นครับคนครับ
เดี๋ยวนะ
คนได้คนได้ คนเสร็จแล้วก็ทำไงต่อ
กินเหม็นมาก
ดื่มไม่ได้ <laughs> ถัดไปของเจ้าเปาจะเป็นสีเขียวนะครับ5ช้อนเช่นเดิมครับ
หนึ่ง
จัดไปเต็มๆ1ครับ
สอ
2ครับ
ง
แล้วก็
สาม
3ครับ แล้วก็
สี่
4ครับ และสุดท้าย
ห้า
5เต็มๆไป
ก้อนเลย
<laughs> เป็นก้อนเลยโอเคโอเค
มันมีน้ำออกมาด้วย
มันมีฟองพุดๆออกมานะเพื่อนๆเห็นไหม
โอ๊ย
ถัดไปครับคนครับ คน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  นี่
สีแดงเข้มมาก
คนคนคน อันนี้เขียวครับเขียวปื้อลื้อ โอเคครับฐานที่2ครับที่เราจะทำครับก็คือการ วาดทำพวงกุญแจนะครับพลาสติกหดครับ นี่เจ้าเปาเลือกมาเป็นตัวอะไรเนี่ยเจ้าเปา
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ครับโอเค ก่อนอื่นครับเจ้าเปาก็จะทาบแล้วก็วาดร่างก่อนนะครับ โอเค
ไดโนเสาร์
อันนี้ต้องจับไว้แน่นๆนิดนึงครับ ต้องช่วยจับให้นะครับ นี่เจ้าเปาก็วาดร่างนะครับ ส่วนคุณแม่ครับคุณแม่เอาเป็นตัวนี้ครับ
เซมี่
นี่เราก็สามารถลงสีได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะทำเป็นพวงกุญแจมาให้ เสร็จแล้วอันนี้ร่างเสร็จแล้วครับถัดไปเราก็จะระบายสีเข้าไปครับนี่ครับอันนี้ก็คือผลงานของเจ้าเปาอันนี้เป็นตัวอะไรครับเจ้าเปาครับ
ซิโร่
เป็นก็อดซิลล่าโอ้แบบพ่นไฟได้เหรอ
สงสัยมันไม่มีสี
ตอนนี้ครับผลงานของเจ้าเปากับคุณแม่ก็เสร็จแล้วเจ้าเปาเป็นก็อดซิลล่าคุณแม่เป็นตัวสีชมพู อ่ะไปครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาไปทำครับ
ก็ซิล่าหนูแปลกๆที่มีคิ้ว
โอเคครับกิจกรรมถัดไปของเจ้าเปาครับก็คือเพ้นกระถางนะครับ อันนี้ฟรีสไตล์ครับเจ้าเปาจะระบายเป็นสีอะไรก็ได้ นี่พี่เขาแนะนำว่าให้เป็นสีเมจิกครับ เดี๋ยวจะดูว่าเจ้าเปาจะวาดเป็นรูปอะไรนะครับเพื่อนๆ นี่ตอนนี้ของเจ้าเปาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุดท้ายว่าเจ้าเปาจะวาดเป็นรูปอะไรครับ คือที่เจ้าเปาระบายมาก็คือเป็นมนุษย์เต้นรำนะครับ
ฮ่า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 
<laughs> ไม่ใช่เหรอ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทียนของเจ้าเปาครับมีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปขอพี่ เขียวเนาะ
เขียว
น้ำตาล
น้ำตาล
แดง
แดงแต่ว่าแดงเราอาจจะเข้มไปนิดนึงครับ เนี่ยอันนี้เขาก็จะใส่เป็นตัวหล่อไว้ให้ครับ นี่เทียนอยู่ข้างใน ว้าว นี่อันนี้ก็เป็นผลงานของเจ้าเปาของคุณแม่นะครับนี่ เจ้าเปาเป็นไดโนเสาร์
แล้วก็
ส่วนคุณแม่เป็น ตัวอะไรเนี่ย
ซาลาแมนเดอร์
ซาลาแมนเดอร์สีชมพู
หรือแอลสลอดหรือแอลสลอด
นี่อ่ะโอเคครับตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับอันนี้กระถางนะครับ ก็จะมีชื่อคุณแม่นะครับ ชื่อคุณพ่อแล้วก็ชื่อเจ้าเปาครับ นี่แล้วก็จะมีนี่เขาจะแถมเป็นดินให้อีกหนึ่งอันนะครับเอาไว้ปลูก ใช่ สีเทียนครับนี่ เสร็จแล้วก็มีพวงกุญแจ โอเคครับตอนนี้เราก็เรียบร้อยครับเวิร์กช็อปได้มาถึง3อย่างเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็ มาสู่สนามเด็กเล่นครับเพื่อนๆนี่เป็นสนามเด็กเล่นไม้นะ โห สนามเด็กเล่นอย่างดีอะเดี๋ยวคุณพ่อไปด้วยครับ โอ้เดินสองตัวเดินสองตัว โอเคครับตอนนี้เราปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ฝั่งนู้นเป็นบันไดครับ ฝั่งนี้เป็นสไลเดอร์ครับ
เขาเล่นได้ไหม
มาดิมาดินี่โอ้ยพ่อเสพ่อเส เสร็จแล้วก็ เฮ้ยมีปีนลงมาแล้วเจ้าเปา มุดอุโมงค์มาเฮ้ยแล้วเจอ
ตัวเดิม
ตัวเดิมอีกแล้ว
ตัวเดิม
อุ้ย
ตัวเดิม
ตัวเดิมอีกแล้วครับเพื่อนๆ เป็นชิมเป็นซีครับแล้วก็ มี ทาราเล่ทาราล่าอยู่ด้วยแล้วก็ทุงทุงทุง ว้าว โอเค อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าเปาครับ เล่นไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราอยู่กันที่บ้านนกมาร์เก็ตเป็นไงเจ้าเปา
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะเอาไปไหนเนี่ยไม่ใช่ทางนี้